สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ฟ้าพารวยสิมาติดตามอาจารย์สายเขมรเนาะค่ะได้ข่าวว่างวดที่แล้ว อาจารย์สายเขมรเลขเพิ่นก็เข้าเด้อค่ะ สิเอาให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่คือเลขของอาจารย์สายเขมรงวดที่แล้วเนาะค่ะ แต่ว่าฟ้าพารวยบ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็ ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ งวดที่แล้วโค้งสุดท้ายของอาจารย์สายเขมรเพิ่นก็ให้นี่เด้อค่ะ ชุดบน
เป็นปีน้อยเด้
ชุดล่างห้าแปดก็เข้าเต็มๆเนาะค่ะ
มันอยู่ทั้งรถคนน่ะ
โอ้ยก็เสียใจหลายๆอยู่ค่ะ ทางฟ้าพารวยบ่ได้มาตามให้กับพ่อแม่พี่น้อง ฟ้าพารวยก็ เสียใจหลายๆอยู่ คลิปนี้ก็สิพามาติดตามอาจารย์สายเขมรนำกันคือเก่าเนาะค่ะว่าพระอาจารย์ สิให้แนวทางตัวใดก่อน ไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
เรียนมา
อันเครื่องเครื่องนึงไปใส่น่ะฮะเครื่องให้น้ำแน่เห็นว่านี่
กราบนมัสการค่ะ
เออเอาสาธุเจริญพร
ครับกราบนมัสการครับปู่ผม
นมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพร
มานั่ง
อันนี้เดี๋ยว
มามามาบ่ได้ขนมเนี่ยเรากลับขึ้นเบิดดิน
บ่ได้ค่ะบ่ได้ขนมได้เอาน้ำโค้กมาให้แล้วเด้เนี่ย
กลับขึ้นเบิดดิน
เอาน้ำโค้กมาถวายได้มาให้แม่
ได้เกิดอีกว่านิดหน่อย นิดหน่อยเกิดว่า
ได้เกิดอยู่ครับ
เกินละค่ะ
ได้เกิดบ่มาหนึ่ง
ห้าแปดละค่ะ
ได้เกิดอยู่ครับห้าแปด
ห้าแปดเลยค่ะ
ห้าแปดเกิดอีเรียนมานิดหน่อย
ครับก็จังว่ามาสอบมาถามมีแต่ยิ้ม อ่ายิ้มคือเก่า
เพิ่นว่าบ่ทันละฝันว่าซั่นงวดนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า
มาพี่มาพี่มานั่งพี่ ฮะ
นิมนต์นิมนต์นั่ง
งวดนี้ยังบ่ฝัน
บ่ฝันเออบ่ทันได้ฝัน
บ่เว้าก็ได้มานั่งก็ได้
มานั่งพี่ลูกมานั่งพี่มา มาบ่ฝันบ่ให้เว้าบ่ให้เว้าบ่ให้เว้า
เขียนให้ บ่ให้เว้าให้นั่ง
มาบ่ให้เว้าบ่ทันได้เขียนมาพี่มาก่อน อ่าบ่ให้เว้าบ่ให้เขียน ผู้เฒ่าไปบิณฑบาตฝนตกห้ามกลางทาง
ที่เขียนเอง
ไปจอดอยู่ข้างป้อน้ำมันห้าง
ค่ะ
ตอนน้ำห้างพอดีไม่ว่าเพิ่นอาจารย์เขามาพี่ว่าซั่นอยู่ในบ้านเรา
ครับผม อืม
เขามาในบ้านเรา เขาไปกับเณร อ่า สังกะรีก็อยู่ข้างนอก พอตรงเจงเขาว่าหยังว่าซั่นหนาวเว้ยว่าซั่นว่า <laughs> ยึดบอกว่าเพิ่นนี่ถามนิดหน่อยถามเขาว่าหยัง อ่าหนาวเว้ยว่าซั่นว่า ก็เลยไป บ้านเราน่ะมื้อนั้นไปเอาซาเล้งมาก็ไปถามเรา บ้านเลขที่เจ้าเท่าใด บ้านเลขที่สี่สิบห้า หมู่หยังหมู่สิบแปดเจ้าชื่อโรเดอร์ก็ได้บอกเพิ่นที่เพิ่นก็ถือลอตเตอรี่ กำลังไปขึ้นเงินอยู่
โอ
เอ่ออยู่บ้านดงสวรรค์
้
อยู่บ้านผาท่องไปบิณฑบาต ย่างไปชี้หลักกิโล หลักกิโลชี้งวดก่อนก็งวดอ่อนก็ออกงวดที่สองนี่ก็ไปชี้ออกแปดห้ากับตัวเก่าคือ
โอ้ค่ะ
อ่า งวดที่สองบัดนี้บิณฑบาตกลับมา
โอ้
ท่วงรถอยู่สามคัน
ครับผม
ท่วงรถสามคันเพิ่นแล่นลงมาใส่อยู่นู่นตัวใดแน่หน่อยท่วงรถหลวงพ่อท่วงตัวใด ฮะคันแรก
ช่วงตัวใด
คันแรก
จำได้บ่น้อวัดนี่เนาะจำบ่ได้เด้นี่
ฮะ หายัง ห้าห้าหยังก่อน
ครับ
ห้าแปด
อ่าช่วงห้าแปด
เอาเอาเขียนให้เบิ่งดู เว้าคนบ่ได้ยินนี่นี่
งวดงวดก่อนงวดก่อนนั่น
งวดก่อน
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 โอ้งวดก่อน
อ๋องวดที่
งวดก่อน
นั่นบ่
แล้ว
งวดก่อน
แล้วว่ามันงวดนี้
งวดก่อนไปท่วงเพิ่นรถอยู่สามคัน
ครับผมโอ้สามคัน
อ่า
เข้าเบิดติ
เลขทะเบียนเลขทะเบียนเพิ่นหั่นมันไอ้ห้าสามห้าแปด ก็เข้า
ครับผม
รถมาขายบักม่วง เพิ่นเอาบักม่วงถวายอ่า บักม่วงถวายก็เลยท่วงทะเบียนรถเพิ่นอีก ทะเบียนรถเพิ่นหั่นสองเจ็ดห้าแปดตัวหน้าคือตัวหลังอาจารย์นำมันเบิดทุกตัวน่ะซั่นดอก <laughs> โอ้ยดีห่วยบ่จังได๋ก็ถือไปเหมือนกันตัวนี่กันนะว่า
ครับผม
มื้อนี้ก็เลยไปแวะปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันห้างโยมแม่เพิ่นก็เลยเอิ้นเข้าไปในบ้าน
ครับผม
อ่าก็เลยไปถามบ้านเลขที่เพิ่น บ้านเลขที่เพิ่นน่ะไปถามบ้านเลขที่โยมแม่ซั่นดอกบ้านเลขที่บ้านเลขที่อิหยังว่าซั่นนิดหน่อยบ้านเลขที่อิหยังจำบ่ได้ว่า ฮะ เร็วๆเร็วๆนั่งนิ่งๆบ้านเลขที่อิหยัง หลวงพ่อจำบ่ได้บ้านเลขที่อิหยัง บ้านเลขที่ยี่สิบหกแม่นบ่ เออบ้านเลขที่ยี่สิบหกหมู่สิบ
อืม
อ่า บ้านเลขที่ยี่สิบหกหมู่สิบของเพิ่นน่ะ อัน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 นี้ไปแวะบ้านเพิ่นซื่อเด้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
เขาไปเฮียนเพิ่นซื่ออันนี้บ่ได้ใบ้แต่ว่าหั้งเอาพิจารณาเบิ่งซะก่อน
ตัวไปแวะบ้าน ครับ
อ่า ไปพิจารณาเบิ่งซะก่อนใกล้ๆเราค่อยว่ากันอ่า บ้านเลขที่เพิ่นยี่สิบหกหมู่สิบ อ่ะเอาแล้วบัดกันเขียนเดียวไว้
เขียนแล้ว บ่เขียนแล้ว
มันกันเขียนเดียวแท้ ฮะ
กันลืมกันลืม
กันเริ่มอาจารย์ย่านเริ่มนะ
อ่า
กันลืม
พระอาจารย์ว่าท้วงอันใดก็ออกเนาะ ก็เขียน
เออ
ครับผมตัว
ไว้แล้วค่ะ
ช่วงรถ
ช่วง
ฟ้าวก่อนนั่นแห
บาดนี้
ช่วงรถ
ล้วค่ะ
โค้งสุดท้ายมาอีกอีหลีเว้าจังๆเต็มๆอ่ะ
ก็ออก
มาแต่ไสก่อนมื้อน่ะ มาแต่
ทุกคน
สกลนคร มาสุดนั่น สุดท้ายท้ายสุดก็ครับก็พอดีเขียนให้ เขียนให้ใส่หนังสืออันกระดาษเขียนไว้ใส่เหรอ กระดาษเขียนไว้อยู่ไส กระดาษเขียนไว้หั่นมันมีจักตัว ที่เขียนไว้ ที่เขียนไว้เอาหลักฐานเฮาเบิ่งนำ ก็ไปท่วงรถเพิ่นอีกเด้อบัด
ครับ
อ่าแปดห้าแปดทะเบียนรถน่ะมาจอดอยู่เนี่ยป้ายแดง
ครับผม โอ
<laughs> ออก้อีก <laughs> เบิ่งนี่กัน
ครับสองแปดห้าแปด
เออ เออ แต่ตัวมันขึ้นคักก็อยู่พี่เฮานั่นล่ะอยู่เหรียญแม่นบ่
งวด
ครับอยู่
งวดงวด
ค่ะ
เหรียญ
เหรียญเนาะ
นี้
ครับอยู่เหรียญ
อู้เขา
เหรียญขึ้น
ครับ
ฮอดสามโต
แน่นๆเลย
อันอยู่เหรียญยังเข้าคักครับ
อ่า เพราะว่าเฮามาจับหกกับเก้ากับหนึ่งหนึ่งก็เป็นหนึ่งเนาะเป็นหนึ่งไทย
ครับ
ค่ะ
แม่นบ่เก้าก็เป็นเก้าหกก็เป็นหกถ้าเฮากันจับด้วยกันก็เป็นเก้าคือว่าเนาะ
ผม
ครับ
อืม เหรียญนั่น เฮา เป่าเพิ่นมา
โอ
เป่าเพิ่นมาเหรียญละสองพัน
้
เป่าเพิ่นมาบัดนี้เพิ่นว่าต้องเสียมาอีก ต้องเช่าเพิ่นอีกเพิ่นว่า
โอ้คันเอามาอีกต้องเซาอยู่บ่ครับ
เช่าสองพัน คันเราสิเฮ็ดเหรียญเดะเราก็เอาพิจารณาช่วยกัน
อัน
ครับผม
เอาไปส่งเพิ่นแล้วบ่
เอาไปส่งได้เด้ ก็เฮ็ดนำกันเบิดแม่นบ่เขียน
ครับ
มาวางไว้ก็ขึ้นเต็มๆเหรียญ
ครับเอาเหรียญมาเฮ็ด
เพราะว่า
เหรียญนั้นเป็นเหรียญรุ่นแรกแล้วก็สวดเที่ยแรกพร้อมนะ
อาจารย์อยากได้หยังผมสิหามาให้
หาได้อยู่แต่ว่ามันต้องแท้ให้ปลอมต้องมาให้อาจารย์สัมผัสเบิ่งพร้อม
ครับ
อ่าเอามาสัมผัสเบิ่งนำ
อืม
ตัวนั้นแต่ว่าเพิ่นเดี๋ยวมาแต่ว่าผู้ที่เอาให้เรามาเมื่อก่อนเพิ่นอยู่อเมริกา เพิ่นเป็นผู้ออกปัจจัยให้ให้ผู้นี้เป็นผู้ออกมา
ครับผม
อ่าบ้านนี้เห็นบ่ ห้าแปด ตัวเดียวซื้อเบิด หนึ่งเก้าซื้อข้างล่างมันสิออกมาได้ไสดอก ตาย ห่วงห่วงไว้ไว้
อืมน่าสิบนบวกล่างไว้เนาะ
แม่นก็ได้กันนะ
โอ้ยผมมาแม่นนั่นผู้เพิ่นเอาเหรียญมาแล้วสิได้หลาย
ซื้อบ่ได้โทรไปซื้ออเมริกาโทรไปซื้ออยู่อเมริกา
ครับ เพิ่นจับเพิ่นจับน้ำตาเทียนนั่นนั่นเอาอั่นเก้าหนึ่งเก้าแหม
ไปซื้ออเมริกา อ่า นั่นน่ะ
เพิ่นเอามาเทียบแหม
เก้าหนึ่งเก้านั่นน่ะ อันนี้มันแจกมันยังง่ายพากันเตรียม
เอาสำหรับสำหรับวันนี้อาจารย์ยังบ่ได้เฮ็ดเนาะ
แม่นบ่นี่อาจารย์ยังบ่ทัน
อ่ายังบ่เฮ็ดแต่อาจารย์เว้าตัวใดสิออกตัวนั้น
อ่าแต่โค้งสุดท้ายเนาะอันงวดมื้อนึงอะเนาะเนี่ยไม่ต้องกลับแม่นบ่ให้ไปเท่านี้มื้อนึง
โอ้ครับผม
เนี่ยล่างคือล่างให้บ่ให้ไปบ่ต้องกลับงวดมื้อนึง
โอ้งวดมื้อหนึ่งหั่น
เอองวดที่ผ่านมาเด้อเด้อพากันเบิ่งงวดที่ผ่านมาก็ลงคลิปไปแล้วล่ะตรงเตียงเนาะ
ก็ห้าแปดตรงๆเนาะ
ลงคลิป อ่า
บนล่าง
บ่ให้บ่ให้กลับเลยมื้อนึง
ครับ
อ่า งวดก่อนนั่น แต่ว่างวดนี้ก็ยังบ่ทันได้พิจารณาเบิ่งดอกเพราะว่าเหรียญเราทันได้มี
ครับนี่คืองวดที่ผ่านมานะพี่น้องท่านผู้ชม
อ่าแต่ว่าอันนี้ก็คือเราเอาไปเบิ่งว่า เลข
อันนี้บ่อันนี้บ่แม่นเลขนิมิตฝันบ่อาจารย์
รัฐบาลนี่ เออนี่เลขไปเฮียนเพิ่น
เลขไปเฮียนเพิ่น
เพราะว่าอาจารย์อาจารย์เขาเฮียน ก็ก็จำเป็นมันมันมันก็ตั้งเป็นบ่ฉุกเฉินอาจารย์ก็บ่เข้าไปนะ
ครับเอา
อ่านี่งวดก่อนเด้อ เอฟ ซี นี่เฮาเบิ่งกันพิจารณาเบิ่งเบิ่งกันเบิ่ง
เอาบัดนี้อยากให้อาจารย์แก้ความฝันให้
งวดก่อน
เอฟ ซีฟังว่า
อ่าบัดนี้เออบัดนี้แก้
นิมิตฝันจังไดครับ
สิสิแก้ความฝัน
ต่องวด
อันอันนี้อันนั้นก็เขาเนาะยอดประปาที่ได้ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท
โอ้อันนี้
ครับผม
ไฟล่าสุด
ค่ะ
โอ้ยอดประปาประปา
อ่ายอดประปาที่มาเพิ่นถวายพระประธานที่สิบสอง
ค่ะ
เขาคือกัน กับบ่มีผู้ใดมาหามื้อก็มีมาอยู่แต่ว่าเพิ่นได้อยู่หน่วยบักกล้วยเพิ่นก็พากันฟ้าวไปหลายช่องมื้อนั้น
ครับผม
หลายช่อง
โอ้นี่ยอดประปา
อ่าเพราะว่าบักกล้วยอาจารย์ก็บอกอยู่บักกล้วยหวีหนึ่ง บักกล้วยเป็นหยัง บักกล้วยอาจารย์ก็ว่าบักกล้วยเป็นเก้าบักกล้วยหวีเดียวบักกล้วยหวีหนึ่งอยู่ในช่องอาจารย์บอกเบิดทุกคน
ครับผม
กล้วยหนึ่งหวีกล้วยกะเก้ากล้วยหนึ่งหวีกล้วยกะเก้าอาจารย์วางที่อ่า บัดนี้ มันจบเกียร์มือก็เป็นมือจากไรบัดนั้นไปเขียนแปดห้าแปดสองอยู่ด้วยบักกล้วย <laughs> เพราะกันนั่งสันเขาอาจารย์ก็เขียนเลยเขียนเลยแปดห้าแปด แปดห้าแปดสองแล้วก็ เก้าหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งสองที่อาจารย์เขียนเหมือนอยากเข้ากันตัวอย่าง แต่มันเกิดก็เกิดนะยังก็ดี บ่โชคบ่หมานก็ค่อยว่ากันใหม่ผู้ใดบ่ถือก็ค่อยว่ากันใหม่ อ่าถือก็จังค่อยว่ากัน เอาไปเป็นแนวทางกันซะก่อน อันนี้งวดก่อนเด้ออย่าเพิ่งเอาไปคือผู้ใดสิไปซื้ออีกก็ได้อยู่นี่ล่ะอันงวดก่อนนั่น
ครับผม
แม่นครับแม่นอยู่ครับ
ล่ะ เอาเขียนเอา อย่าว่าบ่บอกเขียนเอาเร็ว งวดก่อนเด้อ
หามาว่า
งวดก่อนยอดผ้าป่ายอดผ้าป่ามาอีกก็ได้ อ่า
ครับบัดนี้อยากได้ความฝันของอาจารย์นะ
อ่าคันอยากได้ความฝันอาจารย์ฝัน
ครับผม
ความนิมิตน่ะเนาะ
ครับ
สร้างกุฏิไว้หั่นก็ไปนอนอยู่ในหั่น ฝันว่าได้ไปบ่ง่ายก็สัมภเวสีเนาะ เพิ่นใส่โจงกระเบนเสื้อบ่นุ่งมีแต่ผู้ใหญ่ๆหนำๆตันๆย่างบึบๆๆเข้ามาหา เข้ามาหาตัวพระอาจารย์น่ะ มีแต่ผู้ชายเด้ มีแต่ผู้ชาย อาจารย์ก็จักเฮ็ดจั่งใดก็เลยถอดมีดออก มีดก็ปักโพดลงโพดเองนั่นล่ะมีดก็เลยถอดมีดออกก็เลยฟัน ฟันนำแขนจั่งซี้ ซี้นห้อยยำยางห้อยยำยางอยู่เลือดแดงแต่ว่าอยู่ฟันหม้องใดซี้นห้อยลงห้อยลงนะ มันห้อยลงข้างล่างอย่าว่า มันห้อยลงข้างล่างฟันซี้นแล้วมันห้อยโยดอุ่นต้นอุ่นต้นลงนะหั้งบ่ขาดออกจากกัน
ครับผมหาลงล่าง
ฟันแล้วมันห้อยลงฟันแล้วห้อยลงนะ
ค่ะ
มันห้อยลงข้างล่าง ผู้ชาย
ผู้ชายก็นำหาน้ำหก
อ่าเอาแต่สิพิจารณาเบิ่ง ฟันแล้วซี้นห้อยลงห้อยลงข้างล่างเด้ห้อยยำยางลงข้างล่าง ผู้ชาย น้ำหาน้ำหกนั่นน่ะผู้ชาย
ก็สิบ่ลงล่างบ่ปู่
อ่ามันก็สิไปจั่งซั้นตั่วสิเฮ็ดจั่งใดล่างบ่บนก็บ่รู้จักได้นะว่าซี้นห้อยยำยางลงแต่ว่าหั้นบ่ตกหั้นบ่ขาดออกจากกัน
ครับผม อืม
มันยังห้อยเป็นกิ่งเป็นตอนไว้อยู่นั่นนะ
ซีนเป็นหยังบัดนี้พ่อ
อืม
บ่ต้องตีซีนตีเลียด
ตีเลียดบ่
อ่า
อ่าตีเลียด
อ่าเอาพิจารณาเบิ่ง
ห้าแปดหกแปด เอาแต่ที่แน่ๆก็คือตัวนี้นะที่พี่น้องคุณผู้ชมไปแวะที่ปั๊มอ่าบ้านเลขที่ปั๊มก็สองหกหนึ่งศูนย์ทับหนึ่งศูนย์พี่น้องเอาไปพิจารณาก่อนเด้อพี่น้องเอาพิจารณาก่อน
อ่า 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 อ่านั่นล่ะ อืมนั่นแหละ
อ่าค่อยรออีกเหรียญหรือโค้งสุดท้าย
ค่อยรอเหรียญซะก่อน
ครับผม
อืม
อันนี้เอาไปเป็นแนวทางซะก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งซะก่อน
ครับผม กับเน้นน้อยก็ไปจำได้ว่าสองหกมาหน่อย
อืม
มีแต่เน้นน้อยเว้าเนาะผมบ่ได้เว้าจักเที่ย
<laughs> เราก็รอเหรียญเบิ่งซะก่อนเดี๋ยวช็อตนั้นจ่ายก็สิบอกอีกเทื่อหนึ่ง
ครับผม
อัน อันนี้มันเอาได้บ่
ฮะ
ผมว่าสิเอามาอยู่เดะพวกอีหง่างตาแดง
อีหงั่งบ่เคยสวดจักเทื่ออาจารย์ อีหงั่งบ่เคยสวดจักเทื่อ
เพราะว่าของผู้เฒ่าอยู่บ้าน
อืม อีหงั่งบ่เคยสวดเพราะว่าคันเอาลงบาตรก็บ่กล้าเอาลง
ครับแม่นอยู่
อีหงั่งอาจารย์บ่ลงบาตรนะ
เอาอีหยัง
บ่ลงบาตร
เพราะตรงนี้มันต้องลงบาตร
แต่มีอีกอันหนึ่งอะที่เขาแม่นที่สุดน่ะ ซองลับ ที่เขามาเงินตรงเตงก็มี
ต้องรับ
อ่า เงินซองละห้าหมื่นตอนนี้ติดค้างเขาอยู่ ถูกแต่เลข มันบ่ได้ไปไส
อืมต้องหาเงิน
แม่น เพราะว่าไอ้ตรงเตงขายซองลับไปแล้ว คันเราสิลง